Subaru Forester ติดชุดแร็คบนหลังคานะครับ เป็นตัว คาน Yakima นะครับ คาน Yakima ตัวนี้จะเป็น ตัวจับกับราวลอยนะครับ ตรงรุ่นไม่เจาะตัวรถนะครับ สามารถติดอุปกรณ์เสริมได้เป็นพวกออนนิ่ง และจักรยานบนหลังคานะครับ หรือว่าจะเป็น แร็คบรรทุกสัมภาระหรือว่าจะเป็นกล่องนะครับ น้ำหนักเบานะครับ สามารถ ถอดออกหรือติดตั้งเองได้นะครับ สามารถบรรทุกน้ำหนักได้100นะครับ Subaru Forester ติดชุดแร็คบนหลังคา จะเป็นตัว คาน Yakima นะครับ จับกับราวลอย โอเคครับ ขอบคุณครับ